กีต้าร์กมลชนกคว้าทองที่ 4 ให้จอมเตะไทยปิดท้ายศึกเทควันโดเยาวชนเอเชียทีมหญิงคว้าอันดับ 2 คะแนนรวม ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย 2023 ครั้งที่ 12 แข่งกันที่เมืองเบรุตประเทศเลบานอนชิงชัยกันวันสุดท้ายเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาก็นำไฮไลท์มาให้ดูกันอีกครั้งนึงครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราโฟกัสไปที่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับรายการนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ถูกรายงานข่าวมากนะครับผมก็เลยนำเอาไฮไลท์มาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในวันสุดท้ายเนี่ยจอมเตะไทยคว้ามาเพิ่มได้อีก1เหรียญทองครับจากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิงครับน้องกีต้าร์กมลชนกศรีเคนดีกรีรองแชมป์โลก 2023 ครับ โชว์ฟอร์มเหนือชั้นครับเตะเอาชนะคู่แข่งขาดลอยนะครับตั้งแต่รอบแรกครับชนะจอร์แดน 2-0 ยก รอบ 2 ชนะคาซัคสถาน 2-0 ยก รอบรองชนะเลิศชนะอุซเบกิสถาน 2-1 ยก ผ่านเข้าสู่รอบชิงครับในมุมแดงครับน้องกีต้าร์กมลชนก พบกับฟู่เสี่ยวลู่จากจีนนะครับยกแรกจอมเตะจากจีนดักเตะเข้าเป้าทำคะแนนชนะไปก่อนครับที่ 12-8 ครับออกนำก่อน 1-0 ยก แต่ว่ายก 2 ครับกีต้าร์มาชิงจังหวะถีบพร้อมกับเหยียบหัวในช่วง 10 วินาทีสุดท้ายนะครับเอาชนะคืนได้บ้างที่ 14-6 เสมอกัน 1-1 ยกต้องตัดสินในยกที่ 3 ก่อนที่จอมเตะสาวไทยจะชนะเอาสกอร์ไปที่ 16-3 ชนะไป 2-1 ยกคว้าเหรียญทองปิดท้ายทีมเทควันโดไทยในการแข่งขันรายการนี้นะครับ และย้อนไปเมื่อวันที่ 3 กันยายนครับประเภทหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิงครับน้องขนมจีบ ณัฐกมลวัฒนาครับดีกรีแชมป์ยุวชนโลก 2019 และแชมป์เยาวชนโลกปี 2022 นะครับโชว์ความเหนือชั้นครับเตะทำแต้มเอาชนะคู่แข่งมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับกระทั่งผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศครับพบกับทางด้านของโกดาซีรอฮานจากอิหร่านนะครับก่อนที่ขนมจีบในมุมน้ำเงินจะใช้ที่เด็ดครับจากลูกถีบและลูกเหยียบหัวทำแต้มชนะไปที่ 2-0 ยกคว้าเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยได้สำเร็จเลยครับ สรุปผลงานของ นักกีฬาเทควันโดเยาวชนในรายการชิงแชมป์เอเชีย 2023 นะครับ ทีมชาติไทยคว้ามาได้ 4 เหรียญทองกับอีก 1 เหรียญเงินนะครับเหรียญทองได้จากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 45 กิโลกรัมชายครับอาร์มี่วิศวกรใจชูรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 52 กิโลกรัมหญิงครับน้องบัวปานบัวโมรมัตครับรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิงน้องขนมจีบณัฐกมลวาสนาแล้วรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิงน้องกีต้าร์กมลชนกศรีเคน ขณะที่เหรียญเงินครับได้จากอิม พัชรกันภูลเกิดครับในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 44 กิโลกรัมหญิงครับ นอกจากนี้ครับทีมจอมเตะหญิงไทยครับยังคว้าอันดับ 2 คะแนนรวมของเอเชียมาครองได้อีก 1 รางวัลครับด้วยผลงาน 3 เหรียญทองกับอีก 1 เหรียญเงินนะครับก็นำมารายงานให้ทราบกันนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ